มินิบราวนี่สูตรนี้ไม่ใช่แบบหน้าฟิล์มนะคะ เหมือนเดิมค่ะในคลิปมีวิธีการอบให้หลากหลายวิธีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เตาอบ หม้ออบลมร้อน หม้อทอดไร้น้ำมัน และเตาแก๊ส ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำเนยจืดมา 75 กรัม หรือ 5 ช้อนโต๊ะ ใส่ช็อกชิพ 50 กรัม หรือเศษ1/4ถ้วยตวงลงไปในเนย ตัวช็อกชิพใช้ยี่ห้อไหนตัวไหนก็ได้ในคลิปป้าใช้ตัวนี้นะคะ นำเนยและช็อกชิพไปละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันจะใช้วิธีการวางบนน้ำร้อนแล้วคนไปเรื่อยๆก็ได้ หรือว่าจะนำเข้าไมโครเวฟก็ได้ ถ้านำเข้าไมโครเวฟแนะนำให้ใช้ความร้อนทีละนิดแล้วนำออกมาคนบ่อยๆนะคะ ระวังจะไหม้ ช็อกชิพตัวนี้อาจจะละลายยากนิดนึงนะคะ ใช้เวลาในการคนหน่อย ป้าใช้ช็อก compound ได้ไหม ใช้ช็อก coating ได้ไหม ก็น่าจะได้ค่ะ แต่ว่าป้าไม่ได้ลองดูเหมือนกันนะ พักตัวเนยกับช็อกชิพทิ้งไว้ให้หายร้อน นำชามผสมมา1ใบใส่ไข่ไก่เบอร์2ลงไป2ฟอง ถ้าไม่มีไข่เบอร์2ตีไข่แดงและไข่ขาวรวมกันแล้วชั่งน้ำหนักมา110กรัม เทน้ำตาลทราย155กรัม หรือครึ่งถ้วยตวงกับ3ช้อนโต๊ะลงไป ตีไข่และน้ำตาลทรายด้วยความเร็วสูงเป็นเวลา3นาทีหรือจนกระทั่งขึ้นฟู ป้าหนูไม่มีเครื่องตีใช้ตะกร้อมือได้ไหมได้ค่ะ แต่มันก็จะไม่เมื่อยหน่อยนะ หลังตีส่วนผสมจะดูฟูๆแล้วก็มีสีอ่อนลงแบบนี้เลยนะ นำเนยและช็อกชิพที่ละลายไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปเทลงไป ตีผสมให้พอเข้ากัน เติมกลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชา เกลือเศษ1/4ช้อนชา จากนั้นนำแป้งสาลีอเนกประสงค์มา 65 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวง แล้วก็ผงโกโก้ 50 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวงกับ2ช้อนโต๊ะ ร่อนแป้งและผงโกโก้ลงไปในชามผสม คนผสมให้เข้ากัน บราวนี่วันนี้ป้าใช้ถ้วยเบอร์ 2216 นะคะ ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปมีขาย วางถ้วยจีบกระดาษเบอร์เดียวกันลงไป ตักเนื้อบราวนี่ใส่ลงไป 14-15 กรัม ถ้าใส่ปริมาณเท่านี้ 1 สูตรจะสามารถทำได้ 32-34 ถ้วย ตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วนำไปอบได้เลยทันที หรือใครชอบช็อกชิพก็อาจจะโรยช็อกชิพเพิ่มด้านบนด้วยก็ได้ ท้ายคลิปป้าจะมีคำนวณต้นทุนวัตถุดิบให้ดูทั้งแบบโรยช็อกชิพด้านบนและไม่โรยช็อกชิพนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปอบขนมกัน เริ่มต้นไปดูการอบด้วยเตาอบก่อนเลยค่ะ วอร์มเตาอบให้เรียบร้อยก่อนใช้งาน นำขนมเข้าอบที่ 170 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 18-20 นาที หรือจนกระทั่งสุกตามต้องการ ป้าใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ เตาใครเตามันเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน ดังนั้นระยะเวลาที่ใช้อบอาจแตกต่างกันได้ค่ะ ถ้าสมมติอบครบตามเวลาแล้วรู้สึกเนื้อขนมยังไม่ค่อยสุก เพิ่มเวลาอบได้ หรือยังไม่ครบเวลาอบแต่เอ๊ะเนื้อขนมดูจะสุกดีแล้ว ก็ให้นำขนมออกจากเตาได้เลยนะจ๊ะ ถัดมาไปดูการอบด้วยหม้ออบลมร้อน วอร์มหม้ออบลมร้อนให้เรียบร้อยตามคู่มือนะ จากนั้นนำขนมเข้าอบที่ 150 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 18 นาที หรือจนกระทั่งสุกตามต้องการ เหมือนเดิมค่ะ เตาใครเตามันเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านอาจใช้ระยะเวลาในการอบแตกต่างกันนะ มาต่อที่การอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน วอร์มหม้อทอดไร้น้ำมันให้เรียบร้อยตามคู่มือนะคะ จากนั้นนำขนมเข้าอบค่ะ ใช้ไฟ 150 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 20 นาที หรือจนกระทั่งสุกตามต้องการ เตาใครเตามันเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านอาจใช้ระยะเวลาในการอบแตกต่างกัน ต่อที่วิธีการอบวิธีสุดท้าย การอบด้วยเตาแก๊ส นำหม้อหรือกระทะก้นหนามาวางตะแกรงเหล็กหรือภาชนะที่ทนความร้อนได้ลงไป ปิดฝาให้สนิทใช้ไฟแรงสุดเป็นเวลา 1 นาที เปิดฝาออกวางขนมลงไปแล้วรีบปิดฝาทันที จากนั้นใช้ไฟอ่อนแต่ไม่ต้องถึงขั้นอ่อนสุดนะคะ ปิดฝาให้สนิทแล้วอบขนมเป็นเวลา 20 นาทีหรือจนกระทั่งสุกตามต้องการ การอบด้วยเตาแก๊สค่อนข้างยากนะคะ ต้องหัดสังเกตให้ดี เนื่องจากเขาไม่มีตัวบอกอุณหภูมินะคะ แล้วเตาแก๊สแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกัน เมื่อครบเวลาเปิดฝาออก วางพักไว้ให้เย็นแล้วก็กินได้เลยค่ะ อย่างที่บอกสูตรนี้วิธีทำแบบนี้ ขนมจะไม่มีหน้าเป็นฟิล์มนะคะ อาจจะมีบ้างถ้าใช้อุณหภูมิแบบต่ำๆ เพราะว่าบางคนบ่นค่ะว่าขนมมีหน้าฟิล์มแล้วปรากฏว่าฟิล์มมันหลุดร่อนออกไปไม่สวยค่ะ ถึงหน้าจะไม่ฟิล์มแต่บอกเลยนะคะว่าได้ชิมแล้วจะติดใจ เนี่ยอร่อยมาก ทำเสร็จเรียบร้อยแบบนี้กินเลยก็ได้ อันนี้มันจะออกแบบหน้ากรอบๆนิดนึง บางคนก็อาจจะไม่ชอบหน้าแบบนี้เพราะว่ามันไม่สวย เราสามารถตกแต่งได้ นำ coating หรือ choc compound ตัวที่ชอบมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปละลาย จะละลายในไมโครเวฟหรือตั้งบนน้ำร้อนก็ได้ค่ะ ตัว coating ในคลิปป้าใช้ตัวนี้นะคะ รูปอยู่มุมบนซ้าย ใช้ตัวอื่นยี่ห้ออื่นก็ได้ จะใช้ choc compound ช็อกแท้ก็ได้นะคะ สาเหตุที่ป้าเลือกใช้ตัวนี้เนี่ยมีเหตุผลเดียวเลยค่ะ มันถูก 1 ถุง 1 กิโลประมาณ 110 บาทค่ะ ตักตัวช็อกที่ละลายแล้ว ราดลงไปด้านบนบราวนี่ ราดแค่นี้ก็ได้ หรือจะราดเต็มชิ้นก็ได้ หรือจะจับตัวบราวนี่คว่ำจุ่มเคลือบช็อกแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ เลือกวิธีที่ชอบและสะดวกได้เลย ถ้าจุ่มแบบนี้สะบัดสะบัดเอาช็อกส่วนเกินออกด้วยนะคะก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ ถ้ามีน้ำตาลสีต่างๆก็เอามาโรยเพิ่มได้แบบนี้นะจ๊ะ ถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบบราวนี่ 1 สูตร ไข่ไก่ 9 บาท น้ำตาลทราย 3 บาท 88 สตางค์ เกลือ 20 สตางค์ ช็อกชิป 9 บาท 17 สตางค์ เนยจืดป้าใช้เป็นเนยผสมของมิลพอตนะคะ 18 บาท ผงโกโก้ 10 บาท 70 สตางค์ กลิ่นวานิลา 1 บาท แป้งสาลีอเนกประสงค์ 2 บาท 41 สตางค์ รวม 54 บาท 36 สตางค์ต่อ 1 สูตร 1 สูตรสามารถทำบราวนี่ออกมาได้ 32 ถึง 34 ชิ้น ถ้าทำได้ 32 ชิ้นต้นทุนวัตถุดิบค่าบราวนี่เปล่าๆจะอยู่ที่ 1 บาท 70 สตางค์ ถ้าเกิดว่าทำบราวนี่แบบไม่โรยช็อกชิปต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ 1 บาท 77 สตางค์ อันนี้รวมค่าถ้วยจีบให้แล้วนะ ถ้าเป็นแบบโรยช็อกชิปแต่ไม่เคลือบ coating ต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ 1 บาท 97 สตางค์ต่อชิ้น ถ้าเป็นแบบโรยช็อกชิปด้วยเคลือบ coating ด้วยต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ 2 บาท 62 สตางค์ต่อชิ้น ถ้าเป็นแบบไม่โรยช็อกชิปแต่เคลือบ coating ต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ 2 บาท 42 สตางค์ต่อชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันแนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถะอื่นๆนะคะ ถ้าทำขายขายกี่บาทดีป้าว่าถ้าแบบโรยช็อกชิปไม่เคลือบ coating 5 บาทก็น่าจะขายได้นะคะ หรือว่าจะเคลือบ coating ไม่โรยช็อกชิปก็น่าจะ 5 บาทได้ แต่ใดๆก็คือเชื่อว่าต้องมีคนบอกว่าถูกไป บางคนก็อาจจะบอกว่าแพงไป ดังนั้นนะคะ คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจ แล้วตั้งราคาขายให้ดีนะคะ คืออันนี้ป้าบอกว่าขาย 5 บาท คือในกรณีที่แบบใช้แพ็กเกจธรรมดาธรรมดาไม่ได้หรูหรานะจ๊ะ อาจจะแค่แพ็คใส่ถุงธรรมดาเฉยๆอะค่ะ ถ้าจะเป็นแบบที่เคลือบ coating แพ็คใส่ถุงเฉยๆ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าอากาศร้อนๆ ตัว coating ด้านบนละลาย มันก็อาจจะเลอะเทอะติดถุงดูไม่สวยได้ ดังนั้นอาจจะลองแบบว่าเคลือบ coating แค่ตรงกลางด้านบนไม่ต้องเคลือบเต็มชิ้น แล้วก็ตัดถุงแกงเป็นชิ้นเล็กๆ ให้มันคลุมตัว coating ให้ทั่ว จากนั้นค่อยใส่ถุงแค่นี้ตัว coating ก็จะไม่ละลายเลอะติดกับถุงแล้ว รวมถึงประหยัด coating ด้วยค่ะ ถ้าอยากจะใส่กล่องขายแนะนำว่าอาจจะต้องหากล่องที่สามารถใส่ได้ 2 อันเป็นอย่างต่ำไม่อย่างนั้นกำไรอาจจะไปกับค่าแพ็กเกจหมดได้นะจ๊ะ เอาละค่ะ ใดๆก็คือนี่แค่เป็นไอเดียของป้านะ เอาไปต่อยอดกันเอาเองนะ เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า